สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันขอมาแบ่งปันธรรม จากหนังสือ พ่อแม่ครูอาจารย์ ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ ดิฉันนุสรินทร์พงศินน้อมก้มกราบเสด็จพ่อวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา คุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์เจ้า ทุกพระบาททุกพระองค์ กราบพี่วันชิตาวัญชานนท์ สวัสดีกัลยาณธรรมทุกๆท่าน หัวข้อธรรมในวันนี้ ตอนที่สองเกิดสมาธินิมิต ขณะที่จิตรวมสงบตัวลงไปปรากฏว่าร่างกายได้แยกออกเป็นสองภาค และรู้ขึ้นมาในขณะนั้นว่านี่เป็นวิธีที่ถูกต้องแน่นอนแล้วไม่สงสัย เมื่อท่านพักอบรมภาวนาด้วยพุทโธอยู่ที่วัดเลียบจังหวัดอุบล ขณะที่จิตสงบลง ปรากฏเป็นอุคหนิมิตขึ้นมาในลักษณะคนตายอยู่ต่อหน้า แสดงอาการผุพองมีน้ำเน่าน้ำหนองไหลออกมา มีแร้งกาและสุนัขมากัดกิน และยื้อแย่งกันอยู่ต่อหน้าท่าน จนซากนั้นกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ เป็นที่น่าเบื่อหน่ายและสลดสังเวชเหลือประมาณในขณะนั้น เมื่อจิตถอนขึ้นมาในวาระต่อไป ไม่ว่าจะนั่งภาวนา เดินจงกรม หรืออยู่ในท่าอิริยาบถใด ท่านก็ถือเอานิมิตนั้นเป็นเครื่องพิจารณา โดยไม่สม่ำเสมอไม่ลดละ โดยสม่ำเสมอไม่ลดละ จนนิมิตแห่งคนตายนั้นได้กลับกลายมาเป็นวงแก้วอยู่ต่อหน้าท่าน เมื่อเพ่งพิจารณาวงแก้วนั้นหนักๆ เข้าก็ยิ่งแปรสภาพไปต่างๆ ไม่มีทางสิ้นสุด ท่านพยายามติดตามก็ยิ่งปรากฏในรูปร่างต่างๆ จนไม่มีประมาณว่าความสิ้นสุดแห่งภาพนิมิตจะยุติลงณที่ใด ยิ่งเพ่งพิจารณาก็ยิ่งแสดงอาการต่างๆ ไม่มีสิ้นสุด โดยเป็นภูเขาสูงขึ้นเป็นพักๆบ้าง ปรากฏว่าองค์ท่านสะพายดาบอันคมกล้า และเท้าทั้งสองมีรองเท้าสวมอยู่บ้าง แล้วเดินไปมาบนภูเขานั้นบ้าง ปรากฏเห็นกำแพงขวางหน้ามีประตูบ้าง ท่านเปิดประตูเข้าไปดูเห็นมีที่นั่ง และที่อยู่ของพระสองถึงสามรูป กำลังนั่งสมาธิอยู่บ้าง เป็นบริเวณกำแพงนั้นมีถ้ำและเงื่อมผาบ้าง มีดาบสอยู่ในถ้ำนั้นบ้าง มียนต์คล้ายอู่ มีสายหย่อนลงมาจากหน้าผาบ้าง ปรากฏว่าท่านขึ้นสู่อู่ ขึ้นไปบนภูเขาบ้าง มีสำเภาใหญ่อยู่บนภูเขาบ้าง เห็นโต๊ะสี่เหลี่ยมอยู่ในสำเภาบ้าง มีประทีปความสว่างอยู่บริเวณรอบๆหลังเขานั้นบ้าง ปรากฏว่าท่านฉันจังหันอยู่บนภูเขานั้นบ้าง จนไม่อาจจะตามรู้ตามเห็นให้สิ้นสุดลงได้ สิ่งที่ท่านได้เห็นเกี่ยวกับนิมิต เป็นเหตุให้รู้สึกว่ามีมากมาย จนไม่อาจจะนำมากล่าวจบสิ้นได้ ท่านพิจารณาในทำนองนี้ถึงสามเดือน โดยการเข้าๆออกๆทางสมาธิภาวนา พิจารณาไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้ยิ่งเห็นสิ่งที่จะมาปรากฏ จนไม่มีทางสิ้นสุด แต่ผลดีปรากฏจากการพิจารณา ไม่ค่อยมีพอเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า เป็นวิธีที่ถูกต้องและแน่ใจ เมื่อออกจากสมาธิประเภทนี้แล้ว ขณะกระทบกับอารมณ์ต่างๆ ที่มีอยู่ทั่วๆไป ก็เกิดความหวั่นไหว คือทำใจทำให้ใจให้ดีใจเสียใจรักชอบ และเกลียดชังไปตามเรื่องของอารมณ์นั้นๆ หาความเที่ยงตรงคงตัวอยู่มิได้ จึงเป็นเหตุให้ท่านสำนึกในความเพียร และสมาธิที่เคยบำเพ็ญมา คงไม่ใช่ทางแน่ ถ้าใช่ทำไมถึงไม่มีความสงบเย็นใจ และดำรงตนอยู่ในความสม่ำเสมอ แต่ทำไมกลับกลายเป็นใจที่วอกแวก คลอนแคลนไปตามอารมณ์ต่างๆ ไม่มีประมาณ ซึ่งไม่ผิดอะไรกับคนที่เขาไม่ได้ฝึกหัดภาวนาเลย ชรอยจะเป็นความรู้ ความเห็นที่ส่งออกนอก ซึ่งผิดหลักของการภาวนาไปกระมัง จึงไม่เกิดผลแก่ใจให้ได้รับความสงบสุขเท่าที่ควร ท่านจึงทำความเข้าใจเสียใหม่ โดยย้อนจิตเข้ามาอยู่ในวงแห่งกาย ไม่ส่งใจไปนอก พิจารณาอยู่เฉพาะกาย ตามเบื้องบน เบื้องล่าง ด้านขวาง สถานกลาง โดยรอบ ด้วยความมีสติตามรักษา โดยการเดินจงกรมไปมา มากกว่าอิริยาบถอื่นๆ แม้เวลานั่งทำสมาธิภาวนา เพื่อพักผ่อนให้หายเมื่อยบ้าง เป็นบางการ ก็ไม่ยอมให้จิตรวมสงบลงดังที่เคยเป็นมา แต่ให้จิตพิจารณาและท่องเที่ยวอยู่ตามร่างกายส่วนต่างๆเท่านั้น ถึงเวลาพักผ่อนนอนหลับ ก็ให้หลับด้วยพิจารณากายเป็นอารมณ์ พยายามพิจารณาตามวิธีนี้อยู่หลายวัน จึงตั้งท่านั่งขัดสมาธิ พิจารณาร่างกายเพื่อให้ใจสงบด้วยอุบายนี้ อันเป็นเชิงทดลองดูว่าจิตจะสงบแบบไหนกันอีกแน่ ความที่จิตไม่ได้พักสงบตัวเลย เป็นเวลาหลายวัน พร้อมกับได้รับอุบายวิธีที่ถูกต้องเข้ากล่อมเกลา จิตจึงรวมสงบลงได้อย่างรวดเร็ว และง่ายดายผิดปกติ ขณะที่จิตรวมสงบตัวลงไป ปรากฏว่าร่างกายได้แตกออกเป็นสองภาค และรู้ขึ้นมาในขณะนั้นว่า นี้เป็นวิธีที่ถูกต้องแน่นอนแล้วไม่สงสัย เพราะขณะที่จิตรวมลงไปมีสติประจำตัวอยู่กับที่ ไม่เหลวไหลและเที่ยวเร่ร่อนไปในที่ต่างๆ ดังที่เคยเป็นมา และนี้คืออุบายที่แน่ใจว่าเป็นความถูกต้องในขั้นแรกของการปฏิบัติ ในวาระต่อไปก็คือ อุบายนี้เป็นเครื่องดำเนินไม่ลดละ จนสามารถทำความสงบใจได้ตามต้องการ และมีความชำนิชำนาญขึ้นไปตามกำลังแห่งความเพียร ไม่ลดหย่อนอ่อนกำลัง นับว่าได้หลักฐานทางจิตใจที่มั่นคงด้วยสมาธิ ไม่หวั่นไหวคลอนแคลนอย่างง่ายดาย ไม่เหมือนคราวบำเพ็ญตามนิมิตในชั้นเริ่มแรก ซึ่งทำให้เสียเวลาไปเปล่าตั้งสามเดือน โทษแห่งความไม่มีครูอาจารย์ ผู้ฉลาดคอยให้อุบายสั่งสอน ย่อมมีทางเป็นไปต่างๆ ดังที่เคยพบเห็นมาแล้วนั้นแล อย่างน้อยก็ทำให้ล่าช้ามากกว่านั้น ก็ทำให้ผิดทาง และมีทางเสียไปได้อย่างไม่มีปัญหา ธรรมที่นำมาแบ่งปันในครั้งนี้ หากมีผิดพลาดประการใดกราบขอขมามาณโอกาสนี้ด้วย บุญใดกุศลใดในการแบ่งปันธรรมในครั้งนี้ ลูกขอน้อมถวายแด่เสด็จพ่อวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา ถวายแด่คุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์เจ้าทั้งหลาย องค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่พี่วันชิตาวันชานนท์ แด่พระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ แด่พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี แด่กัลยาณธรรมทุกๆท่าน บุญกุศลในการแบ่งปันครั้งนี้ขอจงเป็นเหตุปัจจัย ให้ข้าพเจ้าครอบครัว บุตรหลาน และกัลยาณธรรมทุกท่าน ได้มรรคผลนิพพาน ได้จิตพ้นทุกข์ถาวรในขณะมีลมหายใจได้บรรลุทั้งทางโลกและทางธรรม นิพพานะสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุ